สวัสดีครับผมวิถีนายเสาครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนะครับผม ช่องของผมก็จะถ่ายไป มีเรื่องราวอะไรก็จะถ่ายลงไปนะครับผม อันนี้ก็จะถ่ายเรื่องของน้ำนะฮะ ซึ่งฝนตกน้ำท่วมขังถนนนะฮะเป็นทางโค้ง ก็ขอให้ผู้ขับขี่ทุกๆท่านนะครับผม ขับขี่ด้วยความปลอดภัยนะมีน้ำใจต่อกันนะครับผม เนี่ยน้ำท่วมขังขึ้นมาสองเลนเลยครับผม อันตรายมากเลยนะครับฝนตกหนักเมื่อเช้าตั้งแต่เช้าเมื่อคืนตกทั้งคืนแล้วมาตกหนักตอนเช้า น้ำมีการท่วมขังตรงทางโค้งพอดีเลยนะครับผม นี่ผู้คนก็กำลังออกไปทำงานกันนะครับผม ก็ขอขอให้ปลอดภัยกันทุกคนนะครับมีน้ำใจต่อกันนะครับผม เรื่องการขับรถขับราไม่ว่าจะรีบขนาดไหนนะฮะ ดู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 เห็นไหมฮะ ไม่ว่าจะรีบขนาดไหนก็ชะลอชะลอดูรถข้างๆด้วยนะครับผม ก็รู้ๆกันอยู่เวลาฝนตกจะมีน้ำท่วมขังนะมีน้ำท่วมขังตามถนนตามอะไร อ่าก็ขอให้ทุกๆคนทุกท่านนะครับผมต้องตระหนักถึงเรื่องนี้ด้วยนะครับผม ให้ระวังมีน้ำใจต่อรถเล็ก รถเล็กก็พยายามขับอยู่ เลนซ้ายนะครับผมเพราะถนนมีสามเลน ถนนมีสามเลนนะครับผมอย่างมอไซค์เนี่ยให้ขับอยู่เลนซ้ายจะดีกว่านะช่วงฝนตกมันจะปลอดภัยกว่านะครับผม พอเลนซ้ายมันถนนสามเลนให้ขี่สบายเลยนะฮะไม่ต้องไปขี่เลนกลางเลนใน เนี่ยถ้ามาเจอช่วงโค้งแบบนี้ที่มีน้ำขังเนี่ยรถมอเตอร์ไซค์นะครับผมรถรถเล็กเนี่ย แรงต้านมันจะน้อยนะถ้ามาลงน้ำ อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับผม ก็ขอฝากทุกๆคนนะครับมีน้ำใจต่อกันนะครับผมเนี่ยเห็นไหมฮะ โอ้ อันตรายมากนะครับเนี่ย ซึ่งเป็นช่วงทางโค้งด้วยนะครับเห็นไหมฮะ ยกทางโค้ง นี่เห็นไหมฮะน้ำท่วมเยอะมากเลยขึ้นมาถึงสองเลนเลยนะฮะ นี่ท่วมมาถึงสองเลนเลยนะฮะ นี่รถเล็กรถเล็กนะครับผม ช่วงฝนตกนี่พยายามขี่อยู่เลนซ้ายสุดนะครับผมอันตรายจริงๆเออเห็นไหมฮะ ดูเห็นไหมฮะถ้ามาแบบไม่อันนี้ เพราะบางคนก็อาจจะไม่ชินกับเส้นทางนะ ถ้าไม่ชินนี่นี่เนี่ยอย่างรถเล็กเนี่ยเนี่ยรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย ช่วงฝนตกพยายามเลยนะครับผมพยายามเลยนะฮะอย่าอย่าอยู่เลนกลาง เพราะช่วงน้ำขังมันจะอยู่เลนในสุดแล้วก็เลนกลาง ให้พยายามขับ มอเตอร์ไซค์นะพยายามขับ เลนนอกสุดนะฮะ เพื่อเพื่อความปลอดภัยของทุกท่านแหละครับผมนี่เห็นไหมฮะ ซึ่งปัญหาก็คือมันอยู่ช่วงทางโค้งพอดีเนี่ย ที่เป็นห่วงกัน จุดจุดนี้ก็จะเป็นประจำนะครับผม จุดนี้จะเป็นประจำนะฮะ พอเศษใบไม้เศษขยะเศษอะไรมันก็จะไหลลงไปรวมกันตรง ที่เป็นแอ่ง เบาๆเด้อเออโอ้ย กลัวรีบนะรีบก็ต้อง ตั้งสติดีๆเด้อพี่น้องเด้อ ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านนะฮะ ปลอดภัยในการเดินทางนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับผม วิถีนายเสานะครับผมกดติดตามกดแชร์กดไลค์กันด้วยนะครับผม สวัสดีครับ